สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจพามาดูดอกไม้ธรรมชาติชื่อไฮเดนนะ วันนี้เขาอนุรักษ์ไว้เป็นสวนอนุรักษ์เนาะเป็นป่าอนุรักษ์ธรรมชาติก็จะไม่ได้ปลูกนะเขาขึ้นเอง แล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้ใจมาช้าเนาะ มันก็เลย สีมันก็เลยเปลี่ยนแล้วอ่ะมันแก่แล้ว ถ้าว่ามันยังสีมันยัง ออกใหม่ๆเนาะมันจะออกเป็นสีม่วงเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็เลยจะเป็นสีม่วงปนสีน้ำตาล อ่าใจจะกลับกล้องไปให้ดู นี่ไงเป็นป่าเลย เขาก็จะ มีคนมาเดินเนาะ ช่วงนี้มันก็แก่แล้วเนาะดอกมันแก่แล้ว แต่ถ้ามองมองไปไกลๆมันก็จะเป็นสีม่วงๆนะ แล้ววันนี้อากาศก็ไม่ดีเท่าไหร่ด้วยใจมาก็ อยู่ที่สิบสองถึงสิบสี่องศาเนาะ อันนี้ก็เป็นป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้นะ ก็จะเปิดเป็นที่สถานเที่ยวไว้เดินในป่า ที่เนี่ยที่นี่เขาก็จะเรียกวันเดินนะเขาก็จะมาเดินป่ากัน ใจชอบไปเดินนะตามที่ว่าเขามีป่าให้เดินนะ มันได้สูดอากาศธรรมชาติจริงๆไม่เหมือนตอนเราอยู่ในเมืองเนาะอยู่ในเมืองมันก็จะอากาศอีกอย่างหนึ่ง นี้เราไปดูกัน เขาก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเนาะว่ามันจะมีจุดไหนบ้าง แล้ว ที่เขากั้นไว้เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าไป เพราะบางครั้งเอ่อตรงเขตนี้ก็จะมี ที่ทหารเขาฝึกนะ แล้วก็ตรงนี้เขา กั้นไว้เห็นไหม เป็น สีแดงๆเขาไม่ให้เข้าไปเนาะ เพราะว่าข้างในนั้นอา อาจจะมีทหาร ฝึกอยู่ นี่เขาก็จะมีป้าย บอก Landschaftsschutzgebiet ก็จะมีป้ายเดิน ก็ห้ามเดินข้างในนู้น นี่เขาก็จะมีบอกว่าตรงเขตไหนที่มี มีไฮเดนนะ ดอกไม้ แบบนี้นะ พุ่มนี้สวยมากเลย ยังไม่ทัน ยังไม่แก่มาก พอดีแดดออกด้วยใจก็เลย ได้ เห็นชัดๆ นี่เขาก็จะมีต้นสน เล็กๆ อันนี้เขาเป็นธรรมชาตินะ ถึงปีเขาก็จะมี มาตลอด แล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ แตกพุ่มไปเรื่อยๆนะ เม็ดร่วงเขาก็จะขยายพันธุ์ไปเอง ดู เขาจะไม่ให้เข้าไปในเดินข้างในเนาะ เพราะว่าจะทำเสีย ต้นไม้เขาจะเสียนะ สถานที่นี้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะ นอกเสียจากว่าเราจะซื้อเครื่องดื่มหรือไอศกรีมก็จะมี ร้านค้าเล็กๆขายอยู่ทางเข้าเนาะ หลังจากที่ใจให้พาดูดอกไม้แล้วใจก็จะเดินกลับรถ ก็มันไม่กว้างเท่าไหร่นะ ก็ บริเวณไม่กว้าง แต่เป็นเป็นบางจุดเนาะ บางจุดก็จะใหญ่ แต่ที่ใจเข้ามาตรงนี้มันก็ไม่กว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปต่อกัน เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คืนนี้เรามาจอดพักที่แม่น้ำเอเบก ติดต่อกับเมืองฮัมบวร์กที่ใจอยู่เนาะ แล้วก็ค่าจอดรถที่นี่ก็จะหนึ่งคืนต่อเจ็ด ยูโร ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เราสามารถจอดได้ แล้วก็จะเป็นเครื่องอัตโนมัติเราหยอด จ่ายเงินนะ แล้วก็จะมีบัตรออกมาให้เรา เสียบที่หน้ารถ